ช่วงนี้เรามาดูกิจกรรมเพื่อสังคมกันนะคะ ธนาคารกรุงเทพมอบเงินสนับสนุนการจัดทำเสื้อยืดที่ระลึกเนื่องในวันผู้บริจาคโลหิตโลกให้กับศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติสภากาชาดไทยค่ะ ซึ่งการสนับสนุนนี้นะคะก็เป็นส่วนหนึ่งของโครงการที่ธนาคารนั้นดำเนินการต่อเนื่องมาเป็นปีที่ สิบสี่ แล้วนะคะ ติดตามจากรายงานค่ะ
เชิญค่ะ เป็นเวลากว่า สามสิบเจ็ด ปีที่ธนาคารกรุงเทพเป็นพันธมิตรที่ดีกับศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติสภากาชาดไทย โดยได้จัดกิจกรรมรับบริจาคโลหิตมาอย่างต่อเนื่องนับตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด โดยได้สนับสนุนการจัดหาโลหิตด้วยการเชิญชวนพนักงานบริจาคโลหิตปีละสี่ครั้งทุกสามเดือน ณ อาคารสำนักงานใหญ่สีลม และอาคารสำนักงานพระรามสามอีกทั้งยังสนับสนุนกิจกรรมอื่นๆ และบริจาคเงินเพื่อใช้ในกิจการของศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติมาอย่างต่อเนื่อง เพื่อส่งเสริมให้ประเทศไทยมีโลหิตบริจาคที่เพียงพอแก่ความต้องการของผู้ป่วยจนถึงปัจจุบัน ล่าสุดธนาคารกรุงเทพสนับสนุนบริจาคเงินเพื่อจัดทำเสื้อยืดโครงการวันผู้บริจาคโลหิตโลก World Blood Donor Day สองพันยี่สิบห้า จำนวน หนึ่งแสน บาท เพื่อมอบเป็นของที่ระลึกแทนคำขอบคุณแก่ผู้บริจาคโลหิตในโครงการทั่วประเทศและเชิญชวนพนักงานบัวหลวงจิตอาสาให้บริการและคอยอำนวยความสะดวกให้กับผู้มาบริจาคโลหิตในวันที่ เก้าถึงสิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
วันผู้บริจาคโลหิตโลกเขากระตุ้นค่ะให้เกิดการบริจาคโลหิตเพื่อเป็นการขอบคุณผู้บริจาคโลหิตทั่วโลกนะคะโครงการปีนี้นะคะก็คือชื่อโครงการธีมก็บอกว่าให้โลหิตให้ชีวิตให้ความหวังค่ะก็อยากจะให้ความหวังกับผู้ป่วยนะคะมาร่วมกันบริจาคโลหิตค่ะธนาคารกรุงเทพกับศูนย์บริการโลหิตก็ร่วมกิจกรรมไม่ว่าจะการบริจาคโลหิตสนับสนุนเรื่องอื่นๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินสนับสนุนในกิจการของศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติมาร่วมกว่า สามสิบเจ็ด ปีแล้วค่ะฉะนั้นก็อยากจะเชิญชวนค่ะไม่ว่าจะเป็นพนักงานของธนาคารเองนะคะลูกค้าของธนาคารหรือประชาชนใกล้เคียงค่ะมาร่วมกันบริจาคโลหิตนะคะ
สำหรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ธนาคารเชิญชวนลูกค้าประชาชนและพนักงานธนาคารกรุงเทพทั่วประเทศร่วมการบริจาคโลหิตเนื่องในปีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงเจริญพระชนมายุ เจ็ดสิบ พรรษา ด้วยการร่วมส่งมอบและเพิ่มจุดบริจาคโลหิตณสาขาทุกภูมิภาคขึ้นอีก สิบ จุดรวมเป็น สิบสอง จุดทั่วประเทศภายใต้โครงการธนาคารกรุงเทพร่วมส่งมอบ เจ็ดสิบ แสนซีซีบริจาคโลหิตต่อชีวิตทั่วไทยร่วมทำความดีด้วยการบริจาคโลหิตตลอดปี สองพันห้าร้อยห หกสิบแปด
สำหรับปีนี้เนี่ยเราก็เพิ่มขึ้นอีก สิบ จุดทั่วประเทศในแต่ละภูมิภาค รวมเป็น จุดบริการ โลหิตของเราก็จะมีทั้งหมด สิบสอง จุดทั่วประเทศ เพื่อเทิดพระเกียรติ ในปีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ที่ทรงเจริญพระชนมพรรษา เจ็ดสิบ พรรษา ซึ่งในปีนี้เนี่ยเราก็ได้เชิญชวน ลูกค้าประชาชนและก็พนักงานของเรา มาร่วมโครงการ โครงการธนาคารกรุงเทพร่วมส่งมอบ เจ็ดสิบ แสนซีซี บริจาคโลหิตต่อชีวิตทั่วไทย ซึ่งเป็นเรื่องที่เราชวนทุกท่านมาทำความดีร่วมกัน และก็จะบริจาคโลหิตตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ
วันผู้บริจาคโลหิตโลกถือเป็นอีกหนึ่งวันที่มีความสำคัญ นอกจากเป็นการขอบคุณผู้บริจาคโลหิตแล้ว ยังเป็นการเชิญชวนผู้บริจาคโลหิตรายใหม่ และยังเป็นการกระตุ้นเตือนผู้บริจาคประจำ ให้มีการบริจาคโลหิตอย่างสม่ำเสมอ เพื่อให้มีโลหิตสำรองเพียงพอกับความต้องการกับผู้ป่วยทั่วประเทศ ซึ่งธนาคารกรุงเทพได้เล็งเห็นถึงความสำคัญในการให้การสนับสนุนมาอย่างต่อเนื่อง เพื่อร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการขอบคุณผู้บริจาคโลหิต เพราะการให้โลหิตเท่ากับให้ชีวิตสุขใจทั้งผู้ให้และผู้รับ คุณผู้ชมเองนะคะยังสามารถเข้าร่วมกิจกรรมดีๆแบบนี้กับธนาคารกรุงเทพได้นะคะ ร่วมเป็นผู้ให้ในการส่งต่อโลหิตเพื่อต่อชีวิตให้กับผู้ที่ต้องการค่ะ